จอดข้างทางพูดใหม่สิเป็นลมหรือตาย เขาบอกว่าตาย เขาบอกว่าให้ ให้มาเอาศพให้มาดูใจคือไปถึงโรงพยาบาลก็ประมาณแปดนาทีนะคะ พอแปดนาทีคือจอดรถแล้วก็จะมีลูกน้องเขามารับรถคุณแม่แล้ว คุณแม่เข้าไปเห็นแต่หมอที่ปั๊มหัวใจนั่งกุมกระหมับอยู่ ก็จะรู้เลยว่าหมอคนนี้แหละทำให้ลูกเสีย แต่เขาก็มาคุยกันสู่ว่า รับได้ไหมเขาบอกเขาเขาปั๊มแล้วเขาปั๊ม เขาปั๊มแล้ว คือน้องน้องเข้าไปแล้วอะไรเงี้ย คุณครูก็ นิ่งครับแต่ไม่พูดนะ นิ่ง นิ่งสักพักก็หมอว่าให้นั่งก่อนเพราะว่าน้องชีพจร ยังอุ่น แต่ลูกน้องเขาก็อยู่ร้องไห้ อยู่ข้างในแล้วพอเขารู้ว่าแม่มาเขาก็เขาออกมาลูกน้องเขาห้าหกคน เขาก็มากอดเราเขาก็ยกมือไหว้ขอโทษเราบอกว่าทำไมไม่เอา อาเฮียเขา มาเร็วเขาบอกว่า มาถึงโรงพยาบาลแค่ห้านาทีพี่ก็เสียแปดนาทีก็โอเค เราก็ เราก็ไปกอดเขาว่า กอดขาเขาขาขาเย็นแต่ตรงตรงช่วงนี้ยังอุ่นคุณสุก็เลยพูดเขา พูดกับเขา กระซิบบอกเขาว่า ก็ไปดี หนูทำหน้าที่ ลูกกตัญญู ถึงวินาทีสุดท้ายนะ เพราะว่าเขาให้ค่าไฟก่อนตายแค่ห้านาที เราก็เลยบอกว่าหนูทำหน้าที่ดีแล้ว คุณแม่ก็ แต่พด ไปง่ายเกินไป ไปเร็วเกินไป ซึ่งเราเป็นแม่ลูกมาสามสิบกว่าปีก็ควรจะ รอแม่ ให้แม่พูดกับหนูก่อน แล้วก็ว่าแปลกใจเอ๊ะ มาบอกรักเราตีหนึ่งครึ่ง นะคะสักพักน้ำตาเขาก็ไหล แปลว่าจิตเขายังไม่ไป เขารอเราอยู่น้ำตาไหลออกสองครั้งแล้วก็บอกว่าโอเค ไปดีจ้ะ คุณแม่อนุญาต ก็เข้าไป ก็จบ ก็ทำงานศพสาม ทำงานศพ อยู่สามวัน มีแต่พระมาพระมาสามวัด คือคุณสุขก็สนิทกับ พระหลายรูปใช่ไหมหลายวัด ฟรีหมดค่ะ วัดไม่เอา ให้ศาลาอย่างดีเลยมีห้องแอร์ คุณสุขก็เป็นคนวัด แถวบางบอนและบอนตรงที่เฉลิมอยู่นะคะที่วันวันอยู่ นะคะคุณสุขก็อยู่ตรงนั้น ที่วนมา ฟรีทุกอย่างไม่ได้ออกเลย มีแต่เพื่อนบ้านหมู่บ้านทั้งหมู่บ้านเป็นเจ้าภาพ คุณสุไม่ได้ออกสักบาท นะคะ สำได้เงินมาเยอะแยะ เงินซองก็ได้เป็นแสนๆนะคะแล้วได้เงินประกันลูกเขาเคยพูดว่า ถ้าพ่อตายนะแม่สบาย สบายแบบไหน ลูกทั้งคนเพราะสบายเพราะแม่เดี๋ยวแม่ได้สองเพราะว่าคุณสุเป็นคนที่ ไปงานศพแต่คุณสุไม่ไปงานแต่งนะคะ คุณสุจะไม่ไปงานรื่นเริงรื่นเริงนะคะเขาส่วนมากคนในหมู่บ้านจะไม่เชิญคุณสุไปงานแต่ง นะคะคุณสุจะไปแค่วัดกับ งานศพ กับงานที่ว่าเลี้ยงหมู่บ้านถ้าเขาเลี้ยงในหมู่บ้านคุณสุก็จะ ใส่ปัจจัยพันหนึ่งสองพัน ให้เลี้ยงพระในหมู่บ้านปีหนึ่งเขาก็จะ ทำกันทีหนูขอน้ำหน่อยลูก คุณสุก็ทำอย่างนี้ค่ะแต่คุณสุจะไม่ไปงานพวก สังสรรค์นะคะสังสรรค์รื่นเริงอะไรเงี้ย นะคะตรงไหนมีเหล้ามี มีที่ เฮฮาก็จะไม่ไม่ผ่านไม่เฉียวเพราะว่าเราหลีกเลี่ยงในสิ่งที่เราไม่ชอบแต่ถ้าสิ่งเราชอบเราก็ แสวง นะคะก็ธรรมะกัน ที่พูดก็คือพูดเรื่องความตายอยู่ทุก เส้นวินาทีเขาบอกว่าความตายเหมือนเส้นแดงๆเส้นได้แดงๆเล็กๆที่เราเย็บผ้าขาดปุ๊บคือไปเลยนะคะ คุณสุเลยบอกว่าถ้าคุณสุหายจากไหลก็แปลว่าเนาะชาตะหมดแล้วนะไม่ว่ากัน แต่ก็เป็นเรื่องปกติเนาะถ้าเขาบอกว่า สิ่งที่รับได้ยากที่สุดก็คือการพัดการพัดภาคนะคะไม่ว่าพัดพักพาดเป็นหรือว่า พัดภาคตายนะคะ มนุษย์จะรับไม่ค่อยได้นะคะแต่ถ้าเรารับได้แปลว่าเราถึงมรรคนะคะถึงมรรค นะคะถึงมรรคก็คือ การ ความจริงของโลกมนุษย์ นะคะสัจธรรมนั่นแหละค่ะธรรมะก็คือสัจธรรมนะคะ ก็เราก็ทำ กุศลให้มันถึงรอบแล้วเรา จะมั่นใจว่าเราขึ้นไปชั้นไหนแน่นอนนะคะแน่นอนสบายใจได้เขาบอกว่า นอนหลับ นอนหลับคืนไหนก็ หลับได้ฮะหลับได้เราก็กำหนดจิตหลับ ก็ ทำภาวนายากที่สุดก็คือการทำภาวนานะคะยากที่สุดของการปฏิบัติธรรมนะคะ การรู้ มรรคมีองค์แปดก็เป็นเรื่องที่ คุณธรรมสูงสุดนะคะคุณธรรมสูงสุดของพระศาสดาเราที่คนเจอนะคะการตรัสรู้ก็คือ ก็คืออริยสัจสี่นะคะ ก็ถ้าเราศึกษาจริงถึงแก่นจริง เราจะไม่กลัวเลย นะคะทุกนาทีเราจะไม่กลัวสิ่งพวกนี้นะคะโอเคธรรมรักษานะคะสวัสดีค่ะ จบแล้วลูก เจอกันใหม่เนาะอันนี้ก็ ขายแค่นี้เลยเนาะหลอดลูเซียสีแดงนะดูพวงชมพูสองตัวนะคะใครอยากอัดผ้ากาวก็ส่งมาเพราะลูกจะไปวันเสาร์นะคะไปวันเสาร์แล้วก็กลับมาวันอาทิตย์นะคะแล้วก็ คนเย็บก็ เดี๋ยววันนี้เย็นๆช่างจะเอามาว่าใครจะได้ผ้าถุงพรุ่งนี้คุณสุจะไลฟ์ให้ดูว่าผ้าถุงใครใครได้นะคะที่ที่ตัดมาเนาะโอเคค่ะธรรมะรักษาอีกครั้งนะคะในวันพระนะคะ โอเคจ้าสวัสดีจ้าอ่า